สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษค่ะจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ณ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษ นายเทิดพงษ์จามน้อยพรหม ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดปทุมธานี ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยคณะผู้พิพากษา ผู้พิพากษาสมทบ ผู้ประนีประนอมคดีครอบครัว ผู้อำนวยการ และข้าราชการศาลยุติธรรมที่ปรึกษากฎหมาย และประชาชนทั่วไป ได้ลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ผ่านทางเว็บไซต์และสื่อออนไลน์ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ด้วยศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้บุคลากรในหน่วยงานและประชาชนทั่วไปได้แสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและในเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ นายเทิดพงษ์จามน้อยพรหม ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดปทุมธานี ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยคณะผู้พิพากษาผู้อำนวยการและข้าราชการศาลยุติธรรมจัดกิจกรรมรักษาสิ่งแวดล้อมโดยปลูกต้นพยุงเฉลิมพระเกียรติอันจะเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในบริเวณศาลและกิจกรรมมีแล้วแบ่งปันโดยการนำพืชผักสวนครัวที่ปลูกร่วมกันมาแบ่งปันให้กับบุคลากรในหน่วยงานเพื่อลดค่าใช้จ่ายในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ณ ศูนย์การเรียนรู้ไร่นาสวนผสมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษค่ะ